สวัสดีครับผม วันนี้วันที่ 16 เดือนเมษายน 2565 ช่วงสงกรานต์นะครับ เราจะมาอัปเดต ต้นสักกันครับที่เราปลูกไว้ในสวนลำไย ก็คือปลูกมาได้ประมาณ2 กับ 3 ปีครับ ก็สภาพต้น ก็โตพอได้ฮะก็โตพอได้อยู่ตรงนี้ก็เกือบเท่าลำแขน นะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย มันก็มีต้นใหญ่ต้นเล็กสลับกันไปนะครับ เราก็จะมาดูว่าสภาพมันเป็นยังไงตรงนี้ ตอนนี้ก็เริ่มมีแตก กิ่งแตก ข้างๆเดี๋ยวว่างๆเราก็จะมาตัด นะครับ เราก็จะมาตัดกิ่งกัน เนี่ยต้นเล็กก็มี ก็คละกันไปนะครับผมแล้วแต่ว่า อันไหนสมบูรณ์บ้าง เพราะในสวนนี้เราปลูกก็ประมาณเกือบ200ต้นนะครับ ปลูกแทรกระหว่างต้นลำไย นะครับ เพราะว่าที่นี้เป็นที่ สวนลำไยอยู่แล้วนะครับนั่นมีช่องว่าง เราก็เลยเอาต้นไม้สักนั่นแหละครับ มาปลูกแทรกระหว่างกลาง เพราะว่าเราดูแล้วมันน่าจะไม่เกี่ยวกันนะครับเพราะว่าต้นไม้สักมันจะเป็นไม้ที่สูง สูงขึ้นไปนะครับ แล้วเราก็จะไม่ให้มัน เป็นพุ่ม คลุมต้นลำไยนะครับ ก็ดูสภาพแล้วก็ พอได้นะพอได้ ครับก็มีต้นใหญ่ต้นเล็กคละเคล้ากันไป นะครับโอ้อย่างต้นนี้ก็ใหญ่เป็นคนใหญ่ฮะสูง ต้นนี้ก็น่าจะประมาณ5 เมตร ลำต้นก็ใหญ่มาก ก็โอเคนะลำต้น ก็เท่าแขนนะใหญ่สูงมาก นะครับ พอเราดูฝั่งนี้ก็เยอะ อาจจะทีหน่อยนะฮะก็ประมาณสัก2 เมตรช่วง เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็คงต้อง เอาออกบางต้นนะ เพื่อจะได้ไม่ให้มันเบียดกัน นะครับ เพราะบริเวณแถวนี้ข้างๆเขาก็จะเป็นสวนหมดนะ เป็นมีสวนเป็นสวนลำไยหมดเลยข้างๆแต่ว่ามีแต่ของที่เราที่เดียวที่เราปลูกไม้สัก แทรกเข้าไปนะครับสวนเจ้าอื่นเขายังไม่ปลูกนะ ก็คิดว่า อาจจะมีคนปลูกตามเขาคงจะรอดูผลของเราก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ บางต้นก็ยังโอเคยังไม่โตเท่าไหร่ ยังเล็กอยู่นะครับ ก็ทั้งโตทั้งเขากันไปนะครับ โอ้มี เรียกว่ามดแดงมาทำรังด้วยนะครับ ปีนี้รู้สึกว่าลำไยของเราไม่ค่อยติดผลนะเพราะปีที่แล้วติดเยอะไปหน่อย นะครับ โอเคสวยงามชื่นใจ โดยปกติแล้วใบพวกนี้เราต้องเอาออกนะครับเนี่ยเพราะว่า เราจะไม่ให้มันออกข้างๆเราก็ต้องเอาออก เพื่อจะให้ลำต้นมันชะลูดสูงขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวว่างๆเราคงจะต้องมาเลาะออกนะครับผม กิ่งพวกนี้ ก็ควรต้องเลาะออกนะเพราะว่า น้ำเลี้ยงจะได้ หล่อเลี้ยงลำต้น ให้โตขึ้นเอาต้องออกนะครับต้องออก ก็ประมาณนี้เราจะให้ ลำต้น มันจะได้หล่อเลี้ยงลำต้นให้โต เร็วกว่านี้นะครับ อันนี้เรามาถ่ายทำอีกแถวหนึ่งเราจะมี2แถวนะครับต้น ไม้สักที่เราปลูกไว้ อันนี้เราก็ต้องเอาออกนะครับ นี่ ต้องพยายามเอาออกนะครับ ต้องให้มันชะลูด ขึ้นไป พวกที่มันพันนี่เราก็ต้องเอาออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะพันต้นรัดต้นต้นมันจะไม่โตนะ ก็ต้องเอาออกนะครับ ต้องช่วยมันนะครับ ต้องเอาออกเดี๋ยวมันเสียน้ำเลี้ยงนะครับ ก็พยายามดู กระชากออกนะครับ โอ้รู้สึกว่าจะมีมด แดง เนี่ยเราต้องเลาะเอาใบ ออกนะครับ จะได้โตสวยๆครับ สวยงามนะครับ สวยงามมาก เกือบ3 ปีนะปลูกต้นไม้สักในสวนลำไย เยี่ยม